สรุปหนังสือ เคล็ดลับ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่พลิกชีวิตคนธรรมดาให้เป็นมหาเศรษฐี จากหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ ผู้เขียนคือไบรอัน เทรซี่ หนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงคนที่เป็นคนธรรมดาไม่ได้มี backup แต่สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นเศรษฐี และมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไร ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้คือลักษณะของคนที่ต้องเป็น ข้อหนึ่ง ฝันให้ใหญ่ คือมีพลังขับเคลื่อนทางจิตวิญญาณ ถ้าคุณมีศักยภาพที่จะทำอย่างไร ก็จงมองอนาคตอีก ห้า ปี สมบูรณ์พร้อม ที่จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร จะใช้ชีวิตยังไง วิสัยทัศน์เป็นอย่างไร สุขภาพความสุข ภาพในหัวจะต้องชัดเจน อะไรเป็นสิ่งที่กล้าฝัน ถ้าไม่มีวันล้มเหลว จินตนาการว่าคุณเนี่ยได้บรรลุมันเรียบร้อยแล้ว ต้องทำอะไรบ้าง เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในชีวิต ถึงจะเริ่มสามารถเริ่มต้น หรือว่าเลิกทำสิ่งใด จะคบหรือว่าเลิกคบกับใคร หากชีวิตสม สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านจะมีหน้าตาเป็นเช่นไร เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคิดว่าเป็นไปได้ก็จะเริ่มทำในสิ่งใดที่ต่างออกไป ก็จงเขียนทุกสิ่งที่คุณจะทำ และก็ต้องพยายามที่จะทำด้วย ข้อสอง กำหนดจุดมุ่งหมายให้มันชัดเจน การมีเป้าหมายที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้มันจะขรุขระ แต่ไม่มีเป้าหมาย ก็ไม่ก้าว ไม่ แต่ถ้าไม่มีเป้าหมาย ก็ไม่ก้าว แม้ทางมันจะเรียบ คิดถึงอะไร บวกคิดถึงมันอย่างไร นั่นก็เท่ากับว่าปัจจัย เป็นปัจจัยที่จะให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะต้องคิดถึงมันตลอดเวลา ทั้งคิด ทั้งพูด และก็จินตนาการถึงเป้าหมายนั้น ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็จะพูดถึงแต่อุปสรรคความกังวล ความกลัว นี่แหละ เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จ คุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่า สิ่งที่ต้องการในแต่ละด้านของชีวิตคืออะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงิน เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษให้ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง กำหนดเส้นตายให้เป้าหมายในแต่ละข้อ ถ้าเป็นเป้าหมายใหญ่ก็ให้แบ่งเส้นตายเป็นช่วงๆ เพื่อมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึง ระบุทุกอย่างที่ต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายในแต่ละหัวข้อออกมา นึกอะไรออกใหม่ๆก็ให้เติมลงไป รายการที่ทำเอาไว้ ก็ให้เอามาแจกแจงเป็นแผนปฏิบัติ กำหนดว่าสิ่งใดทำก่อนทำหลัง อะไรสำคัญมากน้อย แล้วสุดท้ายก็ลงมือทำตามแผนในทันที แต่ละวันก็ทำบางอย่างที่ให้มันใกล้เป้าหมายเข้าไว้อย่างน้อยก็ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ในทุกๆวัน ข้อสาม มองตัวเองว่า ไม่ได้เป็นลูกจ้าง ฉันคือกัปตัน ฉันคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง ฉันเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเรา และทุกอย่างที่กำลังจะเป็น ต้องไม่มีข้ออ้าง ไม่โทษคนอื่น ไม่บ่น ไม่วิจารณ์ จะอะไรก็ตาม ที่เราไม่ชอบ เราเป็นเจ้าของกิจการ เราต้องรับผิดชอบ เริ่มต้นทุกสิ่งด้วยตัวเอง รับผิดชอบอะไรบ้าง สุขภาพ ร่างกาย การเงิน หน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ รูปแบบการใช้ชีวิต บ้าน รถ ทุกสิ่งของคุณ ให้ความสัมพันธ์กับผลลัพธ์ มีความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำ อาสาทำงาน เตรียมตัวให้พร้อมในการขึ้นตำแหน่ง ถ้าเราได้เป็นประธานในบริษัทตัวเองหนึ่งวัน สิ่งที่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงทันทีคืออะไร จดบันทึก วางแผนแล้วก็ลงมือทำ จงระบุเหตุผล ข้ออ้างที่ชอบหยิบยก เพื่อไม่ให้ออกจากคอมฟอร์ตโซน ชอบโทษใคร ชอบโทษอะไร ก็เขียนมันออกมา ข้อสี่ ทำในสิ่งที่คุณรัก เท่ากับไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต จงค้นหาว่าเรามีความสุขในการทำอะไร จุดแข็งตามธรรมชาติเนี่ย เศรษฐีบอกว่าเขาไม่เคยทำงาน มันดึงดูดความสนใจ มีความตื่นเต้น มีพลัง มีความคิดว่าจะทำให้ดีตลอดเวลา หากพรุ่งนี้คุณถูกลอตเตอรี่ได้เงินมาหนึ่งร้อยล้าน จะยังทำสิ่งที่ทำอยู่อีกหรือไม่ เศรษฐี เขาจะไม่เลิกทำเพราะว่าเขาชอบ คิดแต่จะทำให้ต่างจากเดิมดีกว่าเดิม และเขาก็รักงานมากจนไม่คิดที่จะเกษียณ จงระบุสิ่งที่คุณชอบให้มากที่สุด กิจกรรมอะไรที่มีส่วนที่ทำให้เราสำเร็จมากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเลือกทำงานอะไรก็ได้ แล้วสำเร็จแน่นอนคุณจะเลือกทำอะไร จงกำหนดงานนั้นให้เป็นเป้าหมายซะ ข้อห้า มุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศ ก็เท่ากับคุณภาพชีวิตที่ถูกกำหนดด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศ ทำสิ่งที่ทำให้ยอดเยี่ยม เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่สำเร็จของพีระมิดในสายงานของคุณให้ได้ ตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น เก่งขึ้น และก็เป็นจุดเปลี่ยน ความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพ ทุกคนเคยเป็นด้านล่างสุดของพีระมิดมาก่อน แต่คุณจะต้องเป็น และก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพ ชีวิตของเราจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อตัวเราดีขึ้นเท่านั้น ตัวเราดีขึ้นได้โดยไร้ขีดจำกัด ก็เท่ากับชีวิตก็ดีขึ้นได้โดยไร้ขีดจำกัด ความเป็นเลิศส่งผลต่อบุคลิกภาพความสัมพันธ์กับผู้อื่น การมีความสุขการภูมิใจ ถ้ามีทักษะที่ส่งผลต่อชีวิตมากที่สุด ทักษะนั้นน่าจะเป็นอะไร เลือกทักษะหนึ่งอย่างที่จำเป็น ทุ่มเทหมดใจว่าจะพัฒนาทักษะนั้น กำหนดเป้าหมายลงมือทำ กำหนดเวลากำหนดเส้นตาย ลงมือทำให้เก่งขึ้นทุกวัน วางแผนพัฒนาตัวเอง จงระบุด้านสำคัญ งานด้านใดต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อมาเป็นยอดพีระมิด จุดอ่อนจุดแข็งของคุณอยู่ตรงไหน ข้อ หก ทำงานให้นานขึ้นและก็หนักขึ้น ทำงานก่อน ทำงานหนักกว่า เลิกงานทีหลัง ทำงานหาเลี้ยงชีพ สิบ ชั่วโมง ที่เกินเพื่อความสำเร็จ หากไม่ทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็เท่ากับอยู่รอดไปวันๆ เป็นคนธรรมดานั่นเอง ทุกชั่วโมงที่คุณทำงานเกินมา คือการลงทุนเพื่ออนาคต ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ที่อเมริกาเศรษฐี เขาจะทำงาน ห้าสิบเก้าถึงแปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จงทำงานตลอดเวลาที่คุณทำงาน จะเป็นเป้าสายตาของคนที่จะสามารถช่วยคุณได้ ความคิดเท่ากับต้นกำเนิดของความมั่งคั่ง คำพูดเท่ากับสิ่งที่ผูกผูกมัดตัวเรา ทำอย่างไรให้เรามีชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์ ข้อ เจ็ด อุทิศตนให้กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต อุทิศตนให้กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัจจัยสำคัญของการก้าวเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะด้วยตัวเอง เราจะต้องมีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง เรียนรู้ไม่มีปัญหาใดแก้ไขไม่ได้ สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อต้องใช้งาน ยิ่งเรียนรู้มาก ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งเรียนรู้มาก ยิ่งเรียนรู้มากเนี่ย ผู้นำทุกคนชอบเรียนการเรียนรู้ มันคือพื้นฐาน อ่านหนังสือวันละ สามสิบถึงหกสิบ นาที หนึ่งสัปดาห์ต่อเล่ม ห้าสิบ เล่มต่อปี ห้าร้อย เล่มต่อ สิบ ปี คนทั่วไปอ่ะ อ่านไม่ถึงเล่มหรอก ฟังซีดีในระหว่างขับรถ ต้องเป็นซีดีที่ให้ความรู้นะ เพราะว่าเราใช้เวลาขับรถประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ชั่วโมงต่อปี ก็เปลี่ยนเป็นพาหนะการเรียนรู้ไปซะเลย เข้าร่วมในหลักสูตรอบรมและสัมมนาเท่าที่จะหาได้ อันนี้ก็จะช่วยให้คุณประหยัดการทำงานหนักได้หลายปี เลือกหัวข้อที่ช่วยให้ทำงานในสาขาอาชีพ แล้วก็ตั้งเป้าหมาย ที่จะฝึกให้เชี่ยวชาญ ทำเป็นโครงการ ฟังซีดี อ่านหนังสือเข้าสัมมนา ทุ่มเทกับโครงการนี้ราวกับชีวิต วินัยเท่ากับความสามารถในการบังคับตนเอง ทำในสิ่งที่ ทำในสิ่งที่ ทำ ที่แบบว่า ที่ควรจะทำ ทำในสิ่งที่ควรจะทำ เมื่อถึงเวลาที่ควรทำ ไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม นี่คือวินัย ข้อแปด จ่ายเงินให้ตัวเองก่อน หากเก็บเงินไม่อยู่ เท่ากับไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งความยิ่งใหญ่ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ มาลงทุนตลอดชีวิต เริ่มตั้งแต่อายุยังน้อย เกษียณ มีเงินเป็นร้อยล้าน ก็ต้องอาศัยความตั้งใจ แน่วแน่ กำหนดเป้าหมายวางแผนทุ่มเทให้มันตลอดเวลา ทำให้เป็นอัตโนมัติ คิดก่อนใช้ ยืดเวลาตัดสินใจอย่างน้อย เจ็ดถึงสามสิบ วัน ยากจนเพราะใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด มันคือการซื้อทันที เป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสัน เท่ากับรายจ่ายเพิ่มขึ้นทัดเทียมกับรายได้ ใช้เงินจนหมด คุณจะไม่มีวันก้าวหน้า ให้แบ่งเงินมาออมก่อนแล้วใช้จ่ายกับเงินที่เหลืออยู่ หนึ่งถึงสอง ปี การเงินจะอยู่ในการควบคุม เริ่มต้นฝากเงินโดยไม่ต้องสนใจว่าเท่าไหร่ เริ่มศึกษาเรื่องการเงิน ว่าจะทำให้เงินที่มีอยู่งอกเงยได้อย่างไร ความสำเร็จต้องการวินัยมหาศาล วินัยมีน้ำหนักไม่กี่กรัม ความล้มเหลวมีน้ำหนักเป็นตันๆ เก้า เรียนรู้ทุกแง่ทุกมุมในธุรกิจของคุณ ตลาดจะมอบรางวัลยอดเยี่ยมให้กับผลงานที่ยอดเยี่ยม เรียนรู้ทุกรายละเอียด คลุกคลีกับคนที่บนยอดพีระมิด แล้วก็ดูว่าทักษะอะไรบ้าง ที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าเราต้องการที่จะไปสู่บนยอดพีระมิด เราจะเป็นคนแบบไหนในอีกห้าปีก็ขึ้นอยู่กับ คนที่คุณคบ และหนังสือที่คุณอ่าน ข้อสิบ อุทิศตนให้กับการช่วยเหลือผู้อื่น ให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ คิดถึงลูกค้า เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน คนที่เขาพึ่งพาอาศัยคุณ ว่าเขาต้องการให้คุณค่ากับสิ่งใด เรามอบอะไรให้ได้ เสนออะไรให้ดึงดูดมาซื้อกับเรา เสนออะไรให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อกับเรา เราได้ทำสิ่งที่ถูกคาดหวังแล้ว ก็เท่ากับว่ามองหาโอกาสทำได้มากกว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย วันนี้ฉันทำอะไรได้บ้างเพื่อเพิ่มคุณค่าในการบริการ หนทางเพิ่มคุณค่าในแต่ละวัน แค่เล็กน้อยก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ จงระบุชื่อลูกค้าสำคัญ ใครที่เราต้องพึ่งพามากที่สุด อะไรที่ทำให้ดูแลพวกเขาได้ดีขึ้น มีเพียงการยื่นมือขอ เข้าหาท้องทะเลแห่งปัญญาเท่านั้น จึงจะยุติปัญหาลงได้ ข้อ สิบเอ็ด ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ความคิดคือต้นกำเนิดของความมั่งคั่ง ความคิดคือต้นกำเนิดของความมั่งคั่ง คำพูดคือสิ่งที่ผูกมัดตัวเรา ทำอย่างไรให้เรามีชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์ ความน่าเชื่อถือสำคัญที่สุดในการทำงาน ธุรกิจที่สำเร็จเนี่ยก็ล้วนอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ โดยดูว่ามีคนไว้วางใจคุณมากน้อยแค่ไหน ลักษณะนิสัยคือสมบัติล้ำค่าที่จะพัฒนาขึ้นมามากที่สุดในชีวิตนี้ ลักษณะนิสัยคุณในสายตาคนอื่น คือความซื่อสัตย์ที่แสดงออกมา จริงใจต่อตนเอง ต่อสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณ ทำสิ่งที่เราทำให้มันดีเยี่ยม คนอื่นก็จะเห็นความซื่อสัตย์ผ่านคุณภาพงานของคุณ จริงใจต่อผู้คนรอบตัว ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมาตรฐานสูงสุดที่เคยได้ยินมา โลกที่เป็นอยู่จะเป็นอย่างไร หากทุกคนเป็นเหมือนฉันหมด ก็คุณจะต้องยกระดับมาตรฐานของตนเอง เมื่อลังเลก็เท่ากับ คุณจะต้อง ต้องให้เลือกทำ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ทุกปัญหาแก้ไขได้โดยหันกลับไปมองค่านิยมของคุณ คุณเชื่อถือ ยึดมั่นสิ่งใด หากเกิดความเครียด เราจะละเลยค่านิยมของตัวเองในทางด้านที่ไปยึดมั่นสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงในชีวิตของคุณ ข้อ สิบสอง ค้นหาว่าสิ่งใดมีความสำคัญสูงสุดสำหรับคุณเพื่อบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุด และก็จดจ่ออย่างแน่วแน่ คุณจะต้องพัฒนานิสัยนี้ พัฒนาความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญที่สุดของชีวิต พร้อมกับการลงมือทำ เคล็ดลับคือเขียนทุกอย่างที่ต้องทำออกมา จัดลำดับความสำคัญสิ่งเหล่านั้น กิจกรรมใดมีค่ามากที่สุดสำหรับฉัน สิ่งใดที่ทำแล้วคุณรู้สึกมีคุณค่ากับคุณ กับธุรกิจของคุณ ฉันถูกจ้างมาเพื่อทำอะไรให้สำเร็จ จงพุ่งเป้าหมายไปที่ผลลัพธ์ไม่ใช่กิจกรรม สิ่งใดบ้างที่ฉันทำได้ และมีแต่ฉันที่ทำได้ ซึ่งหากทำจะสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ฉันจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดได้อย่างไรในตอนนี้ จงมุ่งมั่นกับการทำงานเพียงอย่างเดียวที่สำคัญที่สุด จงจดจ่อกับมันจนสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียรพยายามโดยไม่วอกแวกไปสนใจกับสิ่งอื่น บังคับตนเองให้ทำจนเสร็จสิ้น เท่ากับการพัฒนาการทำงานอย่างเปี่ยมประสิทธิภาพขึ้นมาได้ จนทำให้เป็นนิสัยอัตโนมัติ ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก หน้าที่ของคุณคือก้าวขึ้นมามีฐานะให้จงได้ ข้อ สิบสาม สร้างชื่อเสียงในฐานะคนที่มีความฉับไวและก็พึ่งพาได้ ทำงานเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเท่ากับดึงดูดโอกาสและความเป็นไปได้ พัฒนาสัมผัส ความเร่งด่วน เน้นการลงมือทำมากกว่าคิดวิเคราะห์รายละเอียดมากเกินไป รีบไขว่คว้าทุกโอกาสที่เข้ามา อย่ารอช้าเมื่อมีบางสิ่งที่ต้องรีบทำให้เสร็จ อยากได้งานเร็วต้องไปให้คนที่มีงานยุ่งทำ เลือกงานที่ผลัดผ่อนมาตั้งแต่ แต่ไหนแต่ไรไม่รู้แต่ต้องทำให้เสร็จ ตั้งมั่นว่าต้องทำทันที ทำทันที ทำทันที สิบสี่ เตรียมพร้อมที่จะเป็นเขาลูกหนึ่งไปสู่ยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ชัยชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งบางคราว แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา นักปีนเขาลูกใหม่ก็ต้องเปลี่ยนลงมาที่ตีนเขาก่อน ชีวิตมีขาขึ้น มีขาลงตลอด ชีวิตมันคือการก้าวไปข้างหน้า สอง ถอย เอ่อ ก้าวไปข้างหน้า สอง สองก้าว ถอยหลัง หนึ่งก้าว เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองให้รู้จักมองการไกล สองถึงห้า ปี อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไปตามความไม่แน่นอนของชีวิตในแต่ละวัน ทุกอย่างจะดำเนินตามวงโคจร และแนวโน้มของมัน จงสุขุมมั่นใจผ่อนคลาย เมื่อต้องเผชิญกับความผันผวนชั่วคราว มีเป้าหมายให้ปฏิบัติทุกวัน แนวโน้ม ภาพรวมจะรุดหน้า ขาขึ้นจะขึ้นไปตลอดกาล ระบุวงจรและก็แนวโน้มสำคัญในการทำธุรกิจออกมา ตลอดจนการเดินทางไปข้างหน้าคุณต้องการเดินทางไปทางไหน การเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้น จะปรับตัวเพื่อรับมือยังไง คนลงมือทำตามขั้นตอนใดบ้าง เพื่อเตรียมตัว ตักตวงผลประโยชน์จากโลกใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้า ฝึกฝนการมีวินัยในตนเองทุกวัน ความสามารถในการบังคับตนเอง ให้ทำสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ควรทำ เมื่อถึงเวลาที่ควรทำไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม ต้องอาศัยการบังคับตนเอง ควบคุมตนเอง รับผิดชอบตนเอง กำหนดทิศทางให้ตนเอง การมีวินัยคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด การผสมผสานความสามารถในการมองการไกล อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เท่ากับการตั้งเป้าระยะยาวไปสู่อิสรภาพทางการเงิน และก็บังคับตัวคุณเองในทุกวัน ทุกการใช้จ่าย ให้ทำสิ่งที่จะพาคุณไปสู่การบรรลุเป้าหมายในระยะยาว ผู้สำเร็จสามารถทำสิ่งต่างๆที่คนล้มเหลวไม่ชอบทำ ความจริงคนสำเร็จก็ไม่ชอบหรอก แต่ทำเพราะต้องยอมแลกเพื่อความสำเร็จ ทุกการกระทำเสริมสร้างวินัยในตัวเอง ยิ่งฝึกวินัยก็จะยิ่งชอบ รักตัวเอง ก็เท่ากับมีวินัยที่จะแข็งแกร่ง ที่จะรับมือกับโอกาส สถานการณ์ความท้าทายในชีวิตก็จะมากขึ้น ชีวิตคือบททดสอบในทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที คือคุณกำลังเผชิญกับบททดสอบของการควบคุมตัวเอง บททดสอบนี้ก็คือ คุณจะต้องจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการ จุดหมายที่ต้องการได้หรือไม่ต้องการ แทนที่จะคิด และก็พูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ เมื่อผ่านบททดสอบได้เรื่อยๆ คุณก็จะก้าวไปข้างหน้า และคุณภาพชีวิตของคุณก็จะถูกยกระดับให้สูงขึ้น ความสำเร็จเนี่ยมันต้องการวินัยอย่างมหาศาล วินัยมีน้ำหนักไม่กี่กรัม ความล้มเหลวมีน้ำหนักเป็นตันๆ จงเปลี่ยนแปลงทีละอย่าง ระบุสิ่งสำคัญในชีวิต ที่การขาดวินัย เอ่อ ที่การขาดวินัยมันจะส่งผลต่อความสำเร็จของคุณ จงตัดสินใจที่จะพัฒนาวินัยด้านนั้น อย่าอ่อนข้อจนกว่าวินัยจะฝังแน่นในตัว สิบหก ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ จินตนาการสำคัญต่อความรู้ จินตนาการสำคัญต่อความรู้และก็สำคัญมากกว่าการเรียนรู้อีก ความสามารถในการพัฒนาแนวคิดเพื่อประสบความสำเร็จไร้ขีดจำกัด ความสามารถที่จะสำเร็จก็ไร้ขีดจำกัด ปัจจัยที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เป้าหมายที่ปรารถนาอย่างแรงกล้า ปัญหาที่เร่งด่วน คำถามที่ท้าทาย ยิ่งจดจ่อยิ่งฉลาดมากขึ้น และสมองก็จะทำงานดีขึ้น เราเพิ่ม ไอ คิว ได้ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ตลอดทั้งวัน ความคิดสร้างสรรค์เท่ากับการปรับปรุงบางสิ่งด้วยวิธีที่ใหม่กว่า เพื่อได้ผลลัพธ์ การทำงานด้วยความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดี สิบเจ็ด คลุกคลีกับคนที่เหมาะสม เราจะเป็นคนแบบไหนในอีกห้าปี ก็ขึ้นอยู่กับคนที่คุณคบ หนังสือที่คุณอ่าน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสุขที่ได้รับก็เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นมา ยิ่งคนที่คุณรู้จัก ยิ่งคนรู้จักของคุณเนี่ย เป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น และก็ก้าวหน้าเร็วขึ้นเท่านั้นด้วย เกือบทุกจุดเปลี่ยน จะมีใครบางคนเกื้อหนุนคุณและก็ฉุดรั้งคุณเอาไว้ ทุกอย่างล้วนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ทุกความสำเร็จในชีวิต ได้รับจากความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนมาจากคนดีๆ ที่ให้ความช่วยเหลือคุณบวกกับช่วยเหลือเขา เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จมาจากกลุ่มอ้างอิงของคุณ เท่ากับกลุ่มคนที่มีความคิดความรู้สึกและก็ใช้เวลาอยู่ด้วย เราเหมือนกิ้งก่าที่รับเอาทัศนคติ ความนิยมความเชื่อของกลุ่มคนที่สุงสิงด้วย คิดบวกมองโลกในแง่ดี มีความสุขมีเป้าหมายก้าวเดินไปข้างหน้า อยากบิน ถ้าคุณเนี่ยอยากบินแบบนกอินทรี อย่าเอาตัวเองไปคลุกคลีกับไก่งวง เศรษฐีสร้างเครือข่ายตลอด แนะนำตนเองบอกว่าพวกเขาทำอะไร เจอใครก็ให้เขาเล่าข้อมูลเกี่ยวกับเขา โดยเฉพาะข้อมูลที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพื่อแนะนำลูกค้าให้เขา แล้วก็มองหาช่องทางที่จะส่งลูกค้าให้เขา วิธีการสร้างสายสัมพันธ์คือการมองหาหนทางที่จะช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายอยู่เสมอ ระบุคนสำคัญที่สุดในชีวิต คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่ช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องส่วนตัว หรือการงานเพื่อให้เขาเปิดใจที่จะช่วยคุณบ้าง ใคร คุณควรจะทำความรู้จักกับใคร ทำอะไรเพื่อช่วยเขาล่วงหน้า คุณจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ก่อน ข้อ สิบแปด ดูแลสุขภาพให้ดี กุญแจสำคัญของความสุขคือการมีจิตใจที่เข้มแข็งในร่างกายที่แข็งแกร่ง เข้มแข็ง ถ้าตัดสินใจว่า ถ้าตัดสินใจว่า จำให้ได้ก็ต้องทำให้ได้ ถ้าตัดสินใจว่าทำให้ได้ คุณก็ต้องทำให้ได้ ตั้งเป้าว่าจะมีอายุ หนึ่งร้อย ปี แล้วก็หันมามองนิสัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพในปัจจุบัน ถามตนเองว่ารูปแบบการใช้ชีวิตในปัจจุบันจะทำให้อายุยืนไปอย่างน้อย แปดสิบ ปีหรือไม่ การมีน้ำหนักตัวที่พอดี มีรูปร่างที่สมส่วน การกินอาหารอย่างเหมาะสม เท่ากับการกินอาหารที่มีประโยชน์ งดรสจัด ควบคุมการกินได้ ก็จะพบว่าควบคุมด้านอื่นในชีวิตได้ด้วย ออกกำลังกายอยู่เสมอ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เฉพาะเจาะจง ก็เป็นเป้าหมายทางการเงิน ก็จะต้อง มีเป้าหมายด้านสุขภาพ จงระบุนิสัยที่มีผลต่อสุขภาพหนึ่งอย่าง ที่ต้องฝึกฝนให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ข้อ สิบเก้า ตัดสินใจให้เด็ดขาด เน้นที่การลงมือทำ ก็อาจจะเป็นการสับเกียร์เร่งความสำเร็จให้เร็วขึ้น มีเพียงการยื่นมือเข้ามา หาท้องทะเลแห่งปัญหาเท่านั้น จึงจะยุติปัญหาลงได้ คุณต้องลงมือทำอย่างฉับไว การลองทำมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ใช้วิธีการที่หลากหลาย คนล้มเหลวรู้แต่ไม่ตัดสินใจลงมือทำ อะไรคือการกระทำหนึ่งอย่าง ถ้าลงมือทำทันทีจะส่งผลบวกอย่างมหาศาลต่อตัวฉัน ยี่สิบ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวเป็นทางเลือก ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนอกจากความกลัว ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนอกจากความกลัว การกลัวความล้มเหลวเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความสำเร็จ ความล้มเหลวทำให้แข็งแกร่งฟื้นตัวได้เร็ว ปัญหาคือ การกลัวความล้มเหลวบวกกับ คาดการณ์ว่าจะล้มเหลว ก็คือทำให้กิจกรรมต่างๆสะดุด หยุด ฉุดรั้งไม่ให้พยายามที่จะทำ โทมัส เจ วสัน ผู้ก่อตั้ง ไอ บี เอ็ม ก็สำเร็จเร็วขึ้น แต่เขาก็ต้องล้มเหลวเร็วขึ้นเป็นสองเท่า เพราะปลายทางความล้มเหลว มีความสำเร็จรออยู่เสมอ จงกล้า และ ก็ก้าวไปข้างหน้า กล้าเสี่ยงจากความคิดที่รอบคอบ พร้อมที่จะสำเร็จในชีวิต ถ้าฉันลุยไปข้างหน้า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นคืออะไร คุณควรทำให้แน่ใจว่ามันไม่เกิดขึ้น ตลอดทั้งชีวิตของคุณจงเปลี่ยนความกลัวที่คุณทำให้กลายเป็นนิสัยของคุณ ถ้าทำสิ่งที่ตนเองกลัว ความกลัวนั้นจะสูญสิ้นไปอย่างแน่นอน เมื่อแสดงความกล้าหาญออกมา พลังจะเกิดขึ้น เพื่อช่วยเหลือคุณ ทุกครั้งที่แสดงความกล้าหาญ ขีดความสามารถจะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น ยิ่งลงมือทำ ความกลัวก็จะสูญสลายไป ความกล้าหาญบวกความมั่นใจก็จะก้าวมาแทน ยูจีนฟราน ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก หน้าที่ของคุณก็คือ ก้าวขึ้นมามีฐานะให้จงได้ ตั้งเป้าหมายที่เจาะจงและก็ลงมือทำ เจอปัญหาก็ให้เตือนตัวเอง จงระบุสิ่งที่คุณกลัวที่สุดในชีวิต ความล้มเหลว การถูกวิจารณ์ การถูกปฏิเสธ ก็เท่ากับว่า คิดว่าแสดงออกว่าไม่มีจริง จินตนาการว่าคุณสำเร็จได้แน่นอน ยี่สิบเอ็ด ผ่านบททดสอบความเพียรพยายาม ความสามารถ ความอัจฉริยะ การศึกษา แทนความเพียรพยายามไม่ได้ ไม่งั้น ไม่มีคนตกงานที่เรียนจบสูง ความเพียรพยายาม บวกความมุ่งมั่น แทนได้ทุกสิ่ง มันเป็นองค์ประกอบของมนุษย์ จงตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก เตรียมรับอุปสรรค และก็ความผิดหวังที่ต้องเจอ ความยุ่งยาก ความล้มเหลว วิกฤต บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะถอดใจ ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จิตใจพร้อมรับมือ สู้ได้นานกว่าคนอื่น ความเพียรเท่ากับเชื่อมั่นตนเองมากแค่ไหน ความสำเร็จก็จะบังเกิดได้มากขึ้นได้เท่านั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือบททดสอบความเพียรพยายาม สถานการณ์ไม่ได้สร้างมนุษย์ แต่เผยให้เห็นธาตุแท้ของมนุษย์เท่านั้นเอง ยิ่งมีเป้าหมาย มีความฝัน มีความมุ่งมั่น เราก็ต้องยิ่งเผชิญกับความยุ่งยากมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่รับมือได้ก็คือวิธีที่จะตอบสนองต่อความยุ่งยาก และอุปสรรค หากสร้างสรรค์ คุณก็จะสามารถ คุณก็จะสามารถแข็งแกร่ง และก็จะสามารถเดินถึงจุดที่เป็นพลังธรรมชาติที่ไม่มีอะไรมาต้านได้ อะไรคือสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดที่เผชิญอยู่ในปัจจุบัน จินตนาการว่าปัญหา มันมอบบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้